สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.4 ที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในวิชาหน้าที่พลเมือง หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 มารยาทไทย เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องการกล่าวต้อนรับ กันไปแล้วนะคะ กับการแนะนำตนเอง วันนี้เรามาเรียนเนื้อหาในเรื่องต่อไปกันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อที่ 1 เห็นคุณค่าและปฏิบัติตนเป็นผู้มีมารยาทไทย 1.3 การแนะนำสถานที่ การแนะนำสถานที่เป็นการแนะนำสำหรับให้ผู้มาเยือนได้ทราบ ข้อมูล รายละเอียด ประวัติ และความสำคัญของสถานที่ โดยมีหลักการพูดดังนี้ ข้อที่ 1 กล่าวแนะนำสถานที่ ควรแนะนำตนเองก่อนเป็นอันดับแรก และกล่าวคำต้อนรับผู้มาเยือน ข้อที่ 2 แนะนำสถานที่ โดยการบอกชื่อ ที่ตั้ง ประวัติ ความเป็นมา และความสำคัญของสถานที่ ข้อที่ 3 บอกรายละเอียดต่างๆที่จำเป็น และข้อปฏิบัติของสถานที่ให้ผู้มาเยือนทราบ ข้อที่ 4 หากมีการพาเยี่ยมชมสถานที่ ผู้พูดควรศึกษาข้อมูลในจุดที่จะพามาเยี่ยมชม เพื่อนำเสนอข้อมูลได้อย่างถูกต้อง ตัวอย่างนะคะ การแนะนำสถานที่ สวัสดีค่ะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉัน เด็กหญิงมะลิ จริงใจ ตัวแทนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ยินดีต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่มาเยี่ยมชมโรงเรียนน้อมจิตวิทยาคมของเราค่ะ โรงเรียนน้อมจิตวิทยาคม ก่อตั้งขึ้นเมื่อ พ.ศ. 2510 ปัจจุบันเปิดการเรียนการสอนระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนของเราได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนสีขาว ได้รับรางวัลเกียรติคุณสัญญาธรรมศักดิ์ ในโครงการเชิดชูเกียรติสถานศึกษาที่สร้างคนดีให้สังคมด้วยการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมดีเด่น และได้รับรางวัลโรงเรียนประชาธิปไตยตัวอย่าง โรงเรียนน้อมจิตวิทยาคม มุ่งสร้างเยาวชนที่มีคุณภาพ และมีคุณธรรม เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคม และประเทศชาติ ให้เจริญก้าวหน้าต่อไปค่ะ สรุป การกล่าวแนะนำสถานที่เป็นวิธีการต้อนรับผู้มาเยือน ควรกล่าวประวัติความเป็นมาโดยสังเขป เรียบเรียงคำพูดให้กระชับ จะทำให้ผู้มาเยือนรู้สึกสนใจ และประทับใจในสถานที่นั้นๆ หลังจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำใบงานที่ 1 ในวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ เรื่องการแนะนำสถานที่ ให้นักเรียนเขียนชื่อ นามสกุล ชั้น และเลขที่นะคะ ด้วยปากกา จะทำใส่ลงในกระดาษใบงาน กระดาษ A4 หรือในสมุดก็ได้ค่ะ คำสั่งนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญในจังหวัดปทุมธานีมา 10 ชื่อ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์ วัด หรือศูนย์วิทยาศาสตร์ก็ได้นะคะ มา 10 ชื่อ พร้อมระบุชื่ออำเภอมาด้วย ตามตัวอย่างที่ครูให้ไปนะคะ เช่น ข้อที่ 1 อนุสรณ์สถานแห่งชาติ อยู่ในอำเภอลำลูกกา ที่เหลืออีก 9 ข้อนะคะ ให้นักเรียนใส่ชื่อสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญในจังหวัดปทุมธานีมา ครูขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันครั้งหน้าในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ